STGT เป็นบริษัทผลิตถุงมือยางทางการแพทย์นะคะรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นอันดับ 3 ของโลก ผลิตภัณฑ์ของเรามีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดนะคะ ก็คือมีถุงมือยางธรรมชาติชนิดมีแป้ง แล้วก็ไม่มีแป้ง และถุงมือยางไนไตรล์ณ ปัจจุบันเรามีโรงงานอยู่ทั้งหมด 3 สาขานะคะ ก็ที่หาดใหญ่ แล้วก็ที่สุราษฎร์แล้วก็ที่ตรังนะคะกำลังการผลิตณปัจจุบันก็อยู่ที่ 33,000 ล้านชิ้นต่อปี และมีแผนจะขยายกำลังการผลิตเนี่ยสืบต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคือเรื่อยๆ เฉลี่ยแล้ว 10-12% ค่ะ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจส่งออก 90% นะคะ 10% เนี่ยขายในประเทศค่ะ และเป็นลักษณะของการจำหน่ายในรูปแบบของ OEM 86% และเป็น Own Brand อยู่ที่ 14% ขายไปกว่า 140 ประเทศทั่วโลกค่ะ
หลังจากการเข้าตลาดแล้วเนี่ย บริษัทมีแผนงานอะไรบ้างครับ
ค่ะ เรื่องแผนการขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยทุกๆปีก็จะมีการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านชิ้นต่อปี จนกระทั่งไปถึงปี 2028 เราก็จะมีตัวเลขอยู่ที่ 70,000 ล้านชิ้นนะคะ และนอกเหนือจากการขยายกำลังการผลิตแล้ว เราก็จะมีการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย จากปัจจุบันที่เราขยายขายไปเนี่ยกว่า 140 ประเทศทั่วโลก ก็จะเจาะตลาดเนี่ยไปให้เพิ่มประเทศนะคะในแต่ละทวีปมากขึ้นค่ะ และการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยอะค่ะมาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลและ productivity ให้เราสามารถแข่งขันได้ในตลาดค่ะ
จุดเด่นของบริษัทเราคืออะไร
สิ่งสำคัญเลยก็คือเราอยู่ในแหล่งที่เป็นทำเลยุทธศาสตร์นะคะโรงงานทั้ง3โรงเนี่ยคือตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางที่สำคัญนะคะ อันนี้เนี่ยคือทำให้เราสามารถประหยัดในเรื่องของต้นทุนการขนส่งน้ำยางธรรมชาตินะคะ จากถ้าหากเราเทียบกับคู่แข่ง คู่แข่งจะต้องนำเข้าน้ำยางนะคะ จากประเทศไทย ซึ่งทำให้ต้นทุนเนี่ยต่างกันประมาณ 6% และเรายังมีในส่วนของปลายไม้ที่มาจากการโค่นต้นยางนะคะ อายุยางอยู่ที่ 20-25 ปี เราสามารถเอาไบโอแมสซึ่งเป็นปลายไม้ของการโค่นต้นยางตรงนั้นเนี่ยคือมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ ซึ่งก็จะถูกกว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ที่ 10-15% เช่นเดียวกัน และการที่เรามีบริษัทแม่ค่ะ STA ซึ่งทำธุรกิจยางพาราแบบครบวงจร สามารถที่จะ supply ในส่วนของผลิตภัณฑ์กลางน้ำของเขาก็คือน้ำยางข้นให้เราอย่างเพียงพอ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดคุณภาพได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรา รวมถึงเรามีทีมงาน R&D นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปีทำให้เราเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญในอุตสาหกรรมด้านนี้เป็นอย่างดี และพัฒนาเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราสามารถบริหารต้นทุนได้ดีด้วยนะคะแล้วก็แข่งขันในตลาดได้ค่ะ
ครับเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าส่งออกถึง 90% ก็คืออย่างนี้อัตราแลกเปลี่ยนเรา มีวิธีแก้
ค่ะค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของใช่เราขาย 90% เนี่ยส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็นประเด็นที่เป็นความเสี่ยงนะคะแต่เราเนี่ย มีในส่วนของ 30% ที่เราก็ import มาเหมือนกันอย่างเช่นน้ำยางสังเคราะห์นะคะเบ้ามือ อันพวกนี้ค่ะแล้วก็คืออะไหล่ spare part อันนั้นก็นำเข้ามาก็จะมี natural hedge อยู่ประมาณ 30% นะคะส่วนที่เหลือเราก็บริหารในเรื่องของความเสี่ยงด้วยกันมี forward option ก็ต้องดูตามความเหมาะสมว่าคือจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็คือเราใช้ยางเป็นวัตถุดิบฉะนั้นเรื่องราคายางนี่มันมีความผันผวนอะไรบ้างไหมครับ
ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปหลายๆปีแล้วนะคะ 3-4 ปีเนี่ยราคายางค่อนข้างนิ่งมากเรียกว่าคือความผันผวนน้อยในช่วงหลังๆนะคะค่ะแล้วเราก็ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของราคาน้ำยาง เราสามารถที่จะพาสในส่วนนี้ค่ะไปเป็นราคาขายได้ นะคะเพราะเรากำหนดราคากันเนี่ย2 เดือนล่วงหน้าเรารับคำสั่งซื้อเดือนนี้เรารู้ราคาวัตถุดิบแล้วล่ะเพราะว่าน้ำยางเราซื้อแล้วนะคะคือเรารู้ราคาน้ำยางในตลาด แล้วก็เราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าก็เราต้องบ่มอยู่ประมาณสักเดือนครึ่งถึง2 เดือนซึ่งก็ตรงกับ การที่จะชิป ในส่วนของถุงมือ delivery มันในช่วงเดือนนั้นๆเนี่ยคือได้เลยค่ะเราพาสได้ด้วยค่ะ ค่ะ
เรามองการเติบโตของธุรกิจนี้ในอนาคตเป็นไงบ้างครับ
จากสถานการณ์ณวันนี้นะคะเราย้อนหลังไปตั้งแต่เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วก็คือปี 1918 ที่ไข้หวัดสเปนระบาดณตอนนั้นเนี่ยคือคนแบบเสียชีวิตเนี่ยเยอะมาก 20-50 ล้านคนเพราะว่าการแพทย์ยังไม่ได้เจริญมาขนาดนี้ถุงมือก็ยังไม่มีนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเรื่องของโรคเอดส์ในยุค 1980 ก็เป็นอีกยุคหนึ่งเหมือนกันที่เราจะเห็นว่าคือโรงงานถุงมือ เพิ่มขึ้นมามากเลยทั้งไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะแล้วจนกระทั่งมาถึงตอนนี้วิกฤตในเรื่องของโควิด -19 คิดว่าคือมันจะเป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้กระตุ้นความต้องการใช้ถุงมือเนี่ย ในอนาคตเนี่ยคือได้ค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าคือพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนนะคะอย่างที่คุณธนวรรณเรียนให้ทราบไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าพฤติกรรมการบริโภคคนก็จะมาใส่ใจเรื่องของสุขอนามัยมากขึ้นทุกคนก็อยากจะป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยคือไปสัมผัสกับเชื้อโรคนะคะเราเองเนี่ยเราก็เลยเป็นบริษัทที่พร้อมที่จะส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัสเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยคือปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะก็ยังมองว่าคือในอนาคตต่อไปข้างหน้ายังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่นอนอยู่ที่ระดับ 10-12% ค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วที่ฝากถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ค่ะ ธุรกิจถุงมือยางนะคะเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะผลประกอบการก็เป็นไปได้ด้วยดี demand ก็โตต่อเนื่องค่ะแล้วเราก็จะ พยายามทำอย่างดีที่สุดนะคะเพื่อให้ เป็นที่น่าพอใจของนักลงทุนทุกท่านก็ฝากติดตาม STGT ด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ